กรณีเรื่องของคู่อริระหว่างสองสถาบันนั่นก็คืออุเทนถวายกับเทคโนปทุมวันนี่นะครับสำหรับกรณีล่าสุดที่เกิดขึ้นนี่นะครับที่ได้มีผู้ก่อเหตุลงมือฆ่าน้องเรนะครับซึ่งเป็นนักศึกษาของเทคโนปทุมวันนี่นะครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหารายนี้เอาไว้ได้นะครับหนึ่งในทั้งหมดนี่นะครับซึ่งรายล่าสุดที่จับได้ก็คือนายเพชรมงคลอายุ ยี่สิบแปด ปีนะครับก็เป็นบุคคลที่ก่อนหน้านี้เนี่ยไว้ผมยาวไว้ผมยาวนะฮะถึงด้านหลังเลยทีเดียวแล้วก็มีการตัดผมสั้นเพื่อที่จะอำพรางแล้วก็หลบหนีการจับกลุ่มของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่ไปถ่ายรูปบริเวณหน้านะฮะเทคโนปทุมวันด้วยการชูนิ้วกลางแล้วก็ใช้เท้าเหยียบไปที่ดอกบัวนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นวันเดียวกันที่น้องเรออกมาจากทางสถาบันนั่นเองนี่นะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็คัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหารายที่
อืม อืม
สี่ คดีฆ่าน้องเรนะครับเพราะว่าเป็นคดีร้ายแรงเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีขณะที่เจ้าตัวนะครับก็คือนายเพชรมงคลเนี่ยสารภาพชกต่อยผู้ตายจริงปฏิเสธใช้มีดแทงเหตุไปหน้าสถาบันเพราะว่าต้องการไปถ่ายรูปเก็บไว้ไม่ได้ตั้งใจไปก่อเหตุครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่านะครับจะฟังขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะครับสำหรับคำสารภาพของนายเพชรมงคลนะครับช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่สืบสวนนครบาลกองบังคับการตำรวจนครบาลหกและสน.ปทุมวันร่วมกันสืบสวนติดตามจับกุมตัวผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญากรุงเทพใต้เพิ่มอีกหนึ่งคนนั่นก็คือนายเพชรมงคลอายุ ยี่สิบแปด ปีซึ่งเป็นหมายจับลำดับที่ห้านะครับคือหมายจับเนี่ยอยู่ในลำดับที่ห้าแต่ว่าเป็นรายที่สี่นะครับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวเอาไว้ได้โดยจับกุมได้ในพื้นที่ตำบลดอนฉิมพลีอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราพร้อมกับตรวจยึดเสื้อและกางเกงที่สวมใส่ในวันเกิดเหตุสอบสวนเบื้องต้นรับว่าเป็นคนชูนิ้วกลางและก็ใช้เท้าเหยียบไปที่ดอกบัวในสถาบันตามภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดนั่นเองครับ ต่อมาเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนายเพชรมงคลมาสอบสวนขยายผลต่อที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาลโดยมีพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลร่วมสอบปากคำเบื้องต้นนายเพชรมงคลให้การว่าตนเองพ้นสภาพนักศึกษาตั้งแต่ปีที่แล้วในวันเกิดเหตุนั้นเข้าไปหาเพื่อนภายในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกวิทยาเขตอุเทนถวายแต่ว่าถูกอาจารย์ไล่ให้ออกไปจากสถาบันเนื่องจากว่าพ้นสภาพนักศึกษาอย่างที่บอกไปนะครับจากนั้นก็เลยเดินออกมากันสามคนจนมาเจอกลุ่มเพื่อนอีกหกคนหลังจากนั้นอีกก็เดินไปที่หน้าสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันนะครับก็ไปบริเวณหน้าสถาบันของคู่อรินี่นะครับก่อนที่จะไปแสดงอาการอากัปกิริยาที่ไม่เหมาะสมตามภาพซึ่งได้มีการถ่ายรูปเก็บเอาไว้ โดยตนเองเนี่ยได้ชูนิ้วกลางแล้วก็ใช้เท้าเหยียบไปที่ดอกบัวบนรั้วนี่นะฮะเขาก็พยายามที่จะเอาเท้าขึ้นไปเหยียบนะฮะซึ่งมันก็คือเป็นจุดสูงสุดที่อยู่บนรั้วนั่นเองนี่นะครับแล้วก็ใช้มือจับไปที่นะครับบริเวณนะฮะรั้วซึ่งก็คล้ายๆกับก้านบัวเพื่อที่จะประคองตัวนั่นเองครับคือนะฮะเขายืนยันว่าทำไปเพราะว่าความคึกคะนองไม่ได้ทำคอนเทนต์หรือว่าหวังจะไปเยาะเย้ยเพื่อให้มีเรื่องเพราะทราบมาว่าสถาบันเทคโนโลยีปทุมวันหยุดเรียนในวันนั้นนะครับพอถ่ายรูปเสร็จปุ๊บก็จะเดินทางกลับกันแต่ว่าระหว่างนั้นฝ่ายผู้เสียชีวิตก็คือน้องเรเนี่ยเดินออกมาจากรั้วสถาบันแล้วก็ชักมีดออกมาเพื่อจะเข้ามาทำร้ายกลุ่มของพวกตนตนก็เลยใช้มือต่อยไปสองครั้งเพื่อที่จะป้องกันตัวนะครับไม่ได้เป็นคนใช้มีดแทงทั้งนี้ตนเองรู้สึกผิดและเสียใจกับสิ่งที่ทำลงไปนั่นเองครับ ผมพยายามที่จะดูภาพนะครับว่าเอ๊ะมันสอดคล้องกับคำสารภาพหรือว่าคำให้การของนายเพชรมงคลหรือไม่อย่างไรที่บอกว่าตนเองเนี่ยไม่ได้ใช้มีดแทงนะแต่ว่าต่อยไปน่าจะสองครั้งได้
อืม
เนี่ยฮะก็เป็นภาพเหตุการณ์กล้องวงจรปิดหน้าเทคโนปทุมวัน
ครับ
ในวันที่เกิดเหตุมันก็ค่อนข้างชุลมุนวุ่นวายเพราะว่าฝั่งของนายเพชรมงคลซึ่งเป็นฝั่งของผู้ก่อเหตุเนี่ยมากันหลายคนนั่นเองครับ พลตำรวจตรีนพสินเปิดเผยว่าจากการตรวจสอบพบมีผู้พกพามีดสี่คนที่เหลือใช้วิธีทำร้ายร่างกายเตะต่อยบ้างซึ่งบาดแผลของผู้ที่เสียชีวิตมีทั้งหมดเจ็ดบาดแผลประกอบไปด้วยด้านหน้าสามแผลและด้านหลังอีกสี่แผลนะครับส่วนเป็นมีดเล่มใดนั้นก็อยู่ระหว่างรอผลชันสูตรของแพทย์ซึ่งหลังก่อเหตุนายเพชรมงคลได้ไปตัดผมให้สั้นลงเพื่อที่จะอำพรางการหลบหนีนะครับแล้วก็หลบเลี่ยงเพื่อที่จะไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามตามล้างแค้นเอาคืนได้ส่วนผู้ต้องหาตามหมายจับอีกห้าคนที่ยังหลบหนีนั้นมีสามคนติดต่อผ่านทนายความเพื่อขอมอบตัวในวันนี้ส่วนผู้ที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือหลบหนีนั้นยืนยันนะครับว่าจะต้องถูกดำเนินคดีด้วยเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างหลังจากสอบปากคำแล้วเสร็จโดยพนักงานสอบสวนนะครับก็จะมีการควบคุมตัวผู้ต้องหาไปขออำนาจศาลฝากขังพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวโดยให้เหตุผลว่าเป็นคดีร้ายแรงเกรงว่าจะมีการหลบหนีหลังจากนี้นั่นเองครับก็ถือว่ามีความคืบหน้าทางคดีเพราะว่านะครับคือห้าคนที่เหลือก็ติดต่อผ่านทนายความเพื่อที่จะขอมอบตัวอีกสามคนเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้จับไปได้แล้วสามเพชรมงคลรายที่สี่นะครับและถ้า
ครับ
มามอบตัวเพิ่มอีกสามก็จะเป็นเจ็ดนี่นะครับก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะฮะเจ็ดจากทั้งหมดเก้าคนนะฮะเพราะฉะนั้นก็น่าจะเหลืออีกสองคนนะครับใครที่มีเบาะแสก็สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นั่นเองครับ
แต่ผมเชื่อว่าหลังจากนี้น่าจะมีการขอเข้ามามอบตัวอีกเยอะเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าตำรวจเองก็ถือว่าเอาจริงเอาจังด้วยในคดีนี้แล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยคุณผู้ชมครับเพราะว่าในคดีนี้ก็ถือว่า
ครับ
ปฏิเสธไม่ได้นะครับภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยเห็นชัดเจนนะครับว่ามันเจตนาถึงเสียชีวิตเลยทีเดียวนะฮะก็นั่นแหละเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นก็ทำให้ในวันพรุ่งนี้ก็น่าจะเข้มข้นครับในเหตุการณ์ของวันครบรอบวันบลูเดย์ด้วยที่อุเทนถวายนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเดี๋ยวพรุ่งนี้สถานการณ์นะฮะจะเป็นยังไงเดี๋ยวทางทีมข่าวของ POLICETV น่าจะติดตามแล้วก็มานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันแน่นอนครับ
ขอนำเรียนนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้กำชับในกรณีดังกล่าวนี้ให้กองบังคับการตำรวจนครบาลหกนะครับกองบังคับการสายตรวจและบริการพิเศษนะครับรวมทั้งคอฟนะครับในการเตรียมกำลังทั้งหมดไว้นะครับจริงๆยังไม่ใช่เตรียมเฉพาะวันนี้นะครับเตรียมแต่เมื่อวานซืนด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็มีการเข้าตรวจค้นนะครับตั้งจุดวสี่สามนะครับรอบบริเวณโรงเรียนรอบบริเวณสถานที่ใกล้เคียงนะครับเพื่อป้องกันเหตุนะครับในการเข้าไปเนี่ยมี walk through นะครับในการตรวจร่างกายว่ามีพกพาอาวุธอะไรหรือไม่นะครับซึ่งได้ประสานกับอาจารย์นะครับทางอธิการทางคณะครูนะครับทั้งหมดรวมถึงผู้ปกครองนะครับของนักเรียนทั้งหลายให้เข้าใจว่า ตามกำหนดการที่ที่เกิดขึ้นที่ก็ส่งให้ทางตำรวจเราเตรียมพร้อมในมาตรการในการป้องกันทั้งหมดนะครับรวมถึงถ้ามีเหตุอะไรเกิดขึ้นภายในรั้วโรงเรียนหรือทางทางในรั้วมหาลัยหรือนอกรั้วเนี่ยกำลังที่เตรียมพร้อมพร้อมปฏิบัติในการเข้าระงับเหตุนะครับซึ่งนี้ก็เป็นเหมือนการการป้องกันส่วนหนึ่งกับสองพร้อมที่จะปราบปรามด้วยสามในชุดเคลื่อนที่เร็วของฝ่ายสืบสวนนะครับผมระดมกำลังของกองการสืบสวนเตรียมพร้อมในการเข้าสกัดระงับยับยั้งไม่ให้เกิดเหตุดังกล่าวนะครับก็เตรียมพร้อมเต็มที่แล้วการข่าวในวันนี้ก็คิดว่าตั้งแต่เกิดเหตุวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมานะครับเราทำการออกหมายจับและจับกุมนะครับเมื่อวาน สามสิบ บริการเปิดบริการเรียบร้อยวันนี้นะครับเมื่อคืนก็จับได้อีกหนึ่งรายคือรายรายที่สี่นะครับและวันนี้นะครับที่เตรียมรออยู่ก็คือว่าทางทนายความได้ติดต่อจะมามอบตัวในช่วงบ่ายนี้อีกนะครับซึ่งเชื่อว่าในการป้องกันและปราบปรามและสืบสวนติดตามจับกุมคนร้ายชุดนี้รายนี้ผมก็เชื่อว่าสามารถเตือนสติ ระงับและยับยั้งสำหรับส่วนหนึ่งของคนที่คิดจะกระทำหรือด้วยความคึกคะนองนะครับซึ่งก็ยืนยันแล้วว่าทั้งเก้าคนเนี่ยมีแค่นักศึกษาที่ศึกษาอยู่แค่เพียงสองคนที่เหลือพ้นสภาพการเป็นนักศึกษาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คำพูดของท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลได้เคยกล่าวไว้ว่านะครับว่าเขาคิดว่าตัวเองคือโลกเสมือนจริงๆเพราะว่าตัวเองต้องการสร้างการยอมรับตัวเองซิ่วมาแล้วก็คือพ้นสภาพนักศึกษาแล้วได้พยายามชักจูงน้องๆที่ยังศึกษาอยู่กับเพื่อนฝูงเนี่ยมารวมตัวกลุ่มกันเพื่อสร้างคุณค่าให้กับตัวเองในการก่อเหตุแบบนี้นะครับกับฝ่ายตรงข้ามเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้คือค่านิยมที่ผิดๆนะครับ ก็ยืนยันว่าในการดำเนินคดีเนี่ยเราว่าตามพยานหลักฐาน และก็ย้อนไปถึงนะครับผู้ที่ ให้ที่พักพิงช่วยเหลือซ่อนเร้นตอนนี้กำลังรวบรวมหลักฐานทั้งหมดสำหรับผู้ที่เกี่ยวข้องสำหรับรายนี้นะครับที่หลบหนีไปพักกับเพื่อนนะครับซึ่งจะต้องดำเนินการต่อไปว่าเพื่อนคนนั้นเน่ยเขารู้หรือไม่ว่าผู้ต้องหามีหมายจับแล้วนะครับยืนยันว่าตอนนี้คือเขารู้เพราะฉะนั้นเราต้องสืบสวนดำเนินการเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างและดำเนินการตามกฎหมายสำหรับผู้ที่ให้พิงหรือช่วยเหลือผู้ต้องหาที่ที่กระทำความผิดแล้วด้วยนะครับในส่วนนี้ผมก็เลยพยายามสอบสวนให้เสร็จสิ้นนะครับเพราะว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาในการต้องมีทนายความและเป็นสิทธิที่ตามกฎหมายแล้วเราจับกุมปั๊บก็ต้องแจ้งทนายที่ไว้วางใจให้มาร่วมทางฟังการสอบสวนนะตามหน้าที่ตามบทบัญญัติของกฎหมายเพราะฉะนั้นแล้วแต่ส่วนการจะจ้างมาอย่างไงแบบไหนยังไงก็เป็นเบื้องหลังของการสืบสวนและสอบสวนของทางฝ่ายตำรวจต่อไปนะครับคงไม่ก้าวล่วงในส่วนนั้นเพราะเป็นสิทธิของผู้ต้องหานะคือร่วมกันผมใช้ว่าคือคนที่ไม่มีมีดก็คือใช้หมัดเท้าเข่าศอกทำร้ายร่างกายเขานะครับและตกลงมงใจกันไม่เรียบร้อยแล้วที่จะเข้ามาก่อเหตุตรงนี้นะครับหน้านี้เพราะฉะนั้นคนที่มีมีดอยู่ในภาพมันวงจรปิดมันชัดเจนว่าใครใช้มีดแทงบ้างแทงถูกอวัยวะสำคัญส่วนไหนในร่างกายมันถึงแก่ชีวิตแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเขาย่อมเห็นผลอยู่แล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นจากการที่เขารุมทำร้าย นะหมัดเท้าเข่าศอกรวมถึงนะครับและใช้มีดในการทำร้ายผู้ตายที่เห็นเนี่ยนั่นคือประมาณสี่คนด้านหน้าสามด้านหลังสี่อันเนี้ยขอผลการพิสูจน์บาดแผลชัดเจนจากทางนิติเวชให้เรียบร้อยก่อนนะครับเออ
ถ้าเขาอำพรางหรืออะไรยังไง
เมื่อกี้ได้ลืมนะเขาอำพรางยืนยันเมื่อกี้สอบปากคำไปแล้วนะครับเขาที่ต้องตัดผมหนึ่งหลบหนีการจับกุมของตำรวจ สองหลบหนี ฝ่ายตรงข้ามเพราะกล้องวงจรปิดมันชัดว่าใครคือคนก่อเหตุบ้าง
เขากลัวเหรอกลัวที่ฝ่ายตรงข้าม
กลัว ฝ่ายตรงข้ามจะไล่ล่าเขาเอาแค้นคืนเหมือนกัน นะครับส่วนหนึ่งก็คือหลบหนีตำรวจด้วยซ้ำก็มีรายนี้รายเดียวที่เห็นอยู่ เดี๋ยวเราดูว่าที่เขาจะมามอบตัวเป็นลักษณะรูปร่างเป็นยังไงตรงกับตามผิวพรรณวันเกิดเหตุหรือไม่ก็ดูรายการก่อนว่าเข้ามากี่คนผมยังตอบไม่ได้นะครับยังไม่เห็นก็ทุกอย่างนะครับในเหตุผลของการดำเนินคดีเพราะเป็นคดีที่ร้ายแรงนะครับมีผู้เสียชีวิตนะครับเราก็เกรงว่าจะหลบหนีนะครับแล้วก็เขาหลบหนีจริงๆก็คือไม่มีถิ่นที่อยู่เป็นหลักแหล่งและหลังเกิดเหตุปั๊บเนี่ยในที่พำนักตามปกติเขาไม่อยู่นะ แต่เราจับกุมได้นี่คือหนีจากพื้นที่ที่พักพำนักตามปกติแล้วนะ
จะไม่ได้เจอ
ได้เดี๋ยวจะสอบสวนให้เสร็จสิ้นก็ได้ตอบโจทย์ได้
ตอนนี้
ยังไม่ได้เพิ่งมาเพิ่งมาสอบปากคำส่วนหนึ่งผมก็นั่งซักเขามาส่วนหนึ่งแค่นี้ นะครับก็ตามคลิปเลย นะครับผมอธิบายเมื่อวานก็บรรยายตามคลิปแล้วว่าเป็นยังไงนะครับรวมกันจริงๆจากการที่รวบรวมหลักฐานก็ยืนยันว่าเป็นการร่วมกันนักฆ่าผู้อื่นก็คือมีเจตนาทำร้ายนะครับถึงแก่ชีวิตคุณถูกแทงด้านหน้าเนี่ยคืออวัยวะสำคัญทั้งหมดเลยที่ของร่างกายนะและด้านหลังเนี่ยนะ นะครับทำให้ผู้ตายเนี่ยคือถึงแก่พูดง่ายตอนแรกในภาพจะเห็นเขาเลยเซเซเซแล้วก็ทรุดเลยเลือดก็เริ่มไหลนะครับ ยืนยันอย่างนี้ครับว่าพวกผมในฐานะพนักงานตำรวจพนักงานสืบสวนสอบสวนเราเป็นสายทานต้นทานของกระบวนการยุติธรรม เรารวบรวมเอกสารออกขอหมายจับจากศาลเราจับกุมตามกฎหมายทุกอย่างว่าด้วยพยานหลักฐานแต่ในขั้นตอนต่อไปเป็นดุลพินิจของศาลในการให้ประกันตัวหรือไม่พวกผมไม่ก้าวล่วงแต่ทุกอย่างทำให้ดีสุดเพื่อการรวบรวมหลักฐานในการที่จะ เอาหลักฐานทั้งหมดเนี่ยไปเบิกความในศาลนำสืบในชั้นศาลเพื่อให้ศาลลงโทษตามกฎหมาย ยืนยันอย่างนั้นนะ